แชะ แชะยิ้มให้แม่เจนกันลูกยิ้มให้แม่เจนพอเหรอ เออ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  ยิ้มจะได้ลูกยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มจะได้ ยิ้มให้แม่เจนพอจะได้โมเดล เย้ เย้ ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว หนูโมเดลยิ้มแล้ว ยิ้มให้แม่เจนพอจะได้ลูก ยกขาขึ้นมาหาคุณพ่อเลย มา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 เดินเข้ามาเดินเข้ามา เออ หัวเราะกันหัวเราะกัน มาให้หัวให้หัวคุณแม่เจนพอละ เอามือจับหูมือจับหู ปูสอนจะได้มือมือจับหูลูก เอามือจับหูเหรอ เอามือจับหูกะ โย โยเอามือจับหูเลยเอามือจับหูเลย แชะ ยิ้มให้กล้องก่อนลูกยิ้มให้กล้องกันยิ้ม ยิ้มให้กล้องกัน